วันนี้คุณรตีพามาดูบรรยากาศในการเตรียมงานหรือวันก่อนวันไหลที่บางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ กิจกรรมต่างๆทางเทศบาลตำบลบางเสร่เขาได้จัดภายในสวนสาธารณะ บางเสร่นี่นะคะนู่นมีเวทีกลางอยู่เวทีใหญ่อยู่ฝั่งด้านโน้นนะคะ แล้วก็บริเวณรอบๆนี้ ก็มีร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มนะคะจัดภายในสวนสาธารณะแห่งนี้ล่ะค่ะ เนี่ยเขาจะจัดอยู่รอบๆบริเวณนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นวันนี้ เด็กคึกคักเลยค่ะเยอะมากและฝั่งโน้นก็เป็นเวทีมวยนะคะเป็นเวทีมวยชั่วคราว อยู่ใต้โดมใต้หลังคาฝั่งโน้นซึ่งการชกมวยเนี่ยเขามีรอบชกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้และวันพรุ่งนี้จะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะคะ เป็นวันไหลจริงๆเป็นวันสงกรานต์ของบางเสร่เพราะฉะนั้นใครมีเวลามาชมกันนะคะมาเที่ยวงานไหลงานวันไหลนะคะหรือวันสงกรานต์ที่บางเสร่นะคะซึ่งเขาจัดวันที่ 20 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะคะ เราเดินภายในสวนสาธารณะบางเสร่มาเรื่อยๆนะคะ บริเวณนี้จะเป็นเวทีมวยสากลชั่วคราวนะคะ มวยสากลสมัครเล่น นะคะ วันนี้ก็ยังเป็นรอบคัดเลือกอยู่ค่ะแต่พรุ่งนี้จะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะคะ จัดโดยเทศบาลตำบลบางเสร่ค่ะในช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มต่างๆเยอะแยะเลยค่ะตั้งเรียงรายอยู่บริเวณนี้ ของเด็กเล่นก็มีเยอะแยะเหมือนเด็กๆอยู่ฝั่งโน้นนะคะ อันนี้ขายอาหารขายเครื่องดื่ม ฝั่งนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นค่ะ วันไหลที่บางเสร่นะคะปี 2568 เนี่ยเขาก็จัดขึ้น วันไหลจริงๆนี่คือวันที่ 20 เมษายนนะคะ ซึ่งเขาจะไหลหลังจากพัทยาค่ะ พัทยานี่เขาจะไหลวันที่ 19 เมษายน ส่วนบางเสร่ก็จะไหลวันที่ 20 เมษายนนะคะ ยังมีเวลาถ้าใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวนะคะ งานวันไหลที่บางเสร่แต่ว่าใครจะเล่นน้ำสาดน้ำนี่ต้อง เล่นตามถนนนะคะส่วนภายในสวนสาธารณะเขาก็มีกิจกรรมต่างๆมีการละเล่นพื้นบ้านพื้นเมืองตามประเพณีแล้วก็มีร้านขายอาหารขายเครื่องดื่มตั้งเรียงรายอยู่บริเวณนี้นะคะ นะคะ ดูด้านหน้าก็จะมีกางเต็นท์ มีขายอาหารขายเครื่องดื่มหรือมีกิจกรรมต่างๆเช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งโน้นเป็นเวทีกลางเป็นเวทีใหญ่นะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันก่อนวันไหล ถนนหนทางก็ยังว่างอยู่ค่ะ ยังโล่งอยู่ เดี๋ยวเราลงไปดูนะคะ ถนนเลียบชายหาดบางสะเรในช่วงก่อนวันไหล หรือในช่วงวันที่เขาเตรียมงานวันไหลบางสะเรนะคะนี่ค่ะ บริเวณนี้ช่วงนี้ถนนยังโล่งยังเงียบอยู่ค่ะ แต่พรุ่งนี้นะคะ ถนนสายนี้จะมีการจราจรติดขัดยาวมากด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครขับรถเข้ามานี่โอกาสที่จะหลุดออกไปยังถนนสุขุมวิทหรือหลุดออกไปข้างนอกเนี่ยจะยากมากนะคะ แต่ยังไงก็ขอเชิญชวนค่ะ มาเที่ยวงานวันไหลที่บางสะเร ประจำปีพุทธศักราช 2568 นะคะภายในหมู่บ้านบางสะเรนี่แหละค่ะ และมีการจัดการละเล่นการแสดงต่างๆ มีเวทีกลางอยู่ที่สวนสาธารณะบางสะเร ตำบลบางสะเรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนี่แหละค่ะ งานวันไหลบางสะเร 20 เมษายน พุทธศักราช 2568 ค่ะ